พี่บรรยายดูมันลังกับไปยังในวัดหลวงพ่อปากแดง
รถทัวร์ จากคันเรา80 คันครับพี่น้อง
นี่พอรถตำรวจนำขบวนเด้อเมื่อกี้
มาแต่สาย วัดหลวงพ่อปากแดงใกล้เลขออกแล้วครับพี่น้อง
เข้ากับคณะเดียวกับคนนี้แล้วติดต่อกันสุดท้าย วัดหลวงพ่อปากแดง
ใกล้วันมือเลขออกแล้วเป็นมา หาเลขกาเบอร์มาครับ พูดอ่ะเป็น10 คันครับพี่น้อง เท่าไหร่ครับเนี่ย
มันจะไปตอนไหน
เดี๋ยว ติดช่วงนั้น
นี่ไงก็ขาดช่วงนั้นแล้วก็แอบแปะเข้าไป มาทำกันดีละกับคณะนี่แหละ วัดหลวงพ่อปากแดง เคยเบิ่งใน YouTube แต่หลายปีแล้วแต่ไม่เคยเห็นว่าอยู่ไสนี่เห็นของแท้มัน แท้มัน
ขอติดตามด้วยพี่น้องเด้อมื้อนี้สิได้ตัวใด
วาดวาง
ปั่นกวางปั่นงัว ไว้ก็มี
ไว้บ้านเพิ่นก็สีนี่
สิ่งเดียวคือวันเกิดของข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าโชคดี มีชัย ดีดีดีรวยรวยรวยด้วยณบัดนี้เธอสาธุ
ได้ครบสามอย่างแล้วเดินตามลูกศรเข้าถอดรองเท้าขึ้นชั้นด้านในเลยค่ะ
เอาเปิดรายการให้หน่อย
ฮะ
เปิดรายการให้หน่อย
ไม่เอา
เร็วๆ
ไม่
เอาร้องเบิงร้องเบิง เอาก็เปิดรายการไหม
แต่ว่าบ่เป็น
ฮะเออ เอา
ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดหลวงพ่อปากแดงจังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้เราจะมารับโชคเพราะว่าใกล้วัน หวยออกแล้ว วันหวยออกวันที่16วันนี้วันที่13เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้ตัวดีตัวไหนมา เชิญเลยค่ะ ข้างในเลยค่ะ ไปเลยทางโน้นเลย
สายทางสายศรัทธาผู้มีจิตศรัทธาศรัทธาที่มีความเชื่อนะเอาผมก็วันได้ครับขวามือนี้วันนี้วันไทยก่อนจะเดินทางนะจ๊ะเขาบอกว่าคนใดคนแซ่มาสามคนมาพบกันกับขอใส่ทั้งหมดครับพี่น้อง สาธุชนทุกคน
ได้
ได้รับเหรียญหลวงพ่อปากแดงรุ่น
เยอะ
ถอดรองเท้าแล้วต่อแถวมาเลยจ้า
120 จะเป็นเสาห้ารุ่นนักเมตตาเจริญสุข
อ๋อ
จะถวายเดี่ยวถวายคู่หรือมาเป็นครอบครัว
ไปเข้าไป
เอากี่ชุดชุดละ 30 บาท
ก็ร่วมถวายได้นะคะ เรียนเชิญนะคะสายบุญ
เอากี่ชุด
เอาสองนั่นแหละ
ทุกท่าน
คุณจวนเอาชุดเดียวก็ได้
เอาชุดเดียว
ชุดเดียวก็ได้
เอาชุดนึง
ให้เงินได้ค่ะชุดละ30 บาท
น้ำแดงคนละขวดกล้วยคนละตะกร้าค่ะยกกันเป็นชุดเลยค่ะชุดละ30 บาทจ้ะ
ชุดละ30 บาท ไหนมาดู
เชิญนะคะถวายพระไตรรับเหรียญหลวงพ่อปากแดงด้านหน้าพระโบสถด้านนี้นะคะร่วมบุญ100 บาทกับทางวัดแล้วท่านจะได้รับเหรียญหลวงพ่อปากแดงรุ่น120 ปี1 เหรียญ
อันนี้คือชุด
มีน้ำแดงมีกล้วย
บูชาหลวงพ่อปากแดงนะคะ
กล้วยดอกไม้แล้วก็
จะถวายเดี่ยวถวาย
หมากพลู
มีน้ำแดงหมากพลูดอกไม้กล้วย
อ๋อไป เดิน
เรียนเชิญนะคะสายบุญทุกท่าน
บาทหนึ่ง
เรามีโอกาสเดินทางกันมาแล้วนะคะอย่าลืมแวะมาต่อเติมเสริมดวงเสริมบารมีสร้าง
เดี๋ยวขวามาด้านนี้เลยจ้ากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อปากแดงนะคะเดินในเข้ามาเลยค่ะ
จุดธูปเทียนก่อน
แต่ไหว้ขอพรหลวงพ่อปากแดงค่ะเลี้ยวขวามาด้านนี้เลยจ้า
รุ่น120 ปี1 เหรียญนะคะ
เลี้ยวขวามาด้านขวามาเลยค่ะคุณมาถอดรองเท้าขึ้นชั้นด้านในซ้ายมือค่ะมีชั้นวางรองเท้าชุดสักการะด้านนี้กันก่อน
โอเค
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เลยจ้า ชุดละ 30 บาทค่ะ
พุทธังประสิทธิเม
น้ำแดงคนละขวดกล้วยคนละตะกร้าค่ะยกกันเป็นชุดเลยค่ะ
ธัมมังประสิทธิเม สังฆังประสิทธิเม
ได้ครบ3 อย่างแล้วเดินตามลูกศรเข้าด้านในเลยค่ะ
ขอให้หลวงพ่อปากแดงศักดิ์สิทธิ์ จงประสิทธิประสาทพรให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า
น้ำแดงคนละขวดกล้วยคนละตะกร้าค่ะได้ครบ 3อย่างแล้วเดินตามลูกศรเข้าด้านใน
ที่บูชาหลวงพ่อปากแดงศักดิ์สิทธิ์ จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
ถอดรองเท้าขึ้นชั้นได้เลยนะคะซ้ายมือมีชั้นวางรองเท้าไว้ให้ค่ะเชิญ
มีเงินทองไหลมาเทมามีโชคลาภมีแต่สิ่งดีๆ มีอายุมั่นขวัญยืนมั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัย
ยกทั้งตะกร้าเลยจ้ะ น้ำแดงคนละขวดกล้วยคนละตะกร้าค่ะ
จากภัยพิบัติทั้งหลายทั้ง ปวง ขอให้มีแต่ความสุขสมหวังสมปรารถนาดีดีดีรวยรวยรวยด้วยณบัดนี้เธอสาธุ
ส่งเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ ได้ครบ3อย่างแล้วเดินตามลูกศรเข้าด้านในเลยค่ะ
ได้เหรียญใส่บาตร
ได้เลยจ้ะแบงค์อะไรก็ทอนได้ค่ะ
โอเค สาธุ
เอาน้ำแดงไปใส่ตะกร้า
สาธุสาธุ
ส่งเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะแบงค์อะไรก็ทอนได้นะคะเชิญเลยค่ะ ชุดสักการะองค์หลวงพ่อค่ะชุดละ30 บาทค่ะ
สาธุสาธุ
ข้างใน
บูชาชุดสักการะด้านนี้กันก่อนเลยค่ะชุดละ30
โอ้คนเยอะมากครับวันนี้
บาท
คนหลาย นะครับ
ส่งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะแบงค์อะไรก็ทอนได้ค่ะว่า
นี่นะครับ
สิ่งเดียวที่วันเกิดของข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าโชคดี มีชัย
อยู่ในอ่างน้ำมนต์เนี่ยครับพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ ตาดีได้นะครับ
วิธีให้โชคหลวงพ่อก็คือมันจะมี โชคอยู่ในไม้เสียบไม้พระป่า โชคของคุณจะอยู่ในนี้แล้วแต่ดวงว่าคุณจะได้อะไรมา
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ถอดเอาโชคของเราไว้แล้วก็เอาเงินใส่ เอาปัจจัยใส่แล้วก็ไปเสียบต้นพระป่าโชคที่ได้มาคืออยู่ในนี้ต้องไปลุ้นว่ามันคืออะไร
โอเค ปักไปเลย สวยงามครับ
นะคะของเรา
อืม
โชคของเราอยู่นี่
โอเค
แล้วก็ไปติดทองหลวงพ่อนะคะ อันนี้อะไรรอยพระพุทธบาทเหรอ รอยพระพุทธบาทเราก็จะเอาเหรียญใส่9 บาท
เจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะแบงค์อะไรก็ร้องได้ค่ะ สวัสดีครับตู้เรียนทองแล้วก็น้ำแดง รองเท้าทำไมที่น้ำ
แม่ ยกให้ดูเหรอ เห็นไหม
ครั้งนี้ ที่เสร็จสิ้นไป
เข้าด้านในค่ะ มาบูชาชุดสักการะด้านนี้กันก่อนนะคะชุดละ30 บาทค่ะ ส่งเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ
รอบที่หนึ่ง
น้ำแดง
จะเปิดอันไหนอ่ะ
ตรงไหนก็ได้
<laughs>
เอามาดู
เปิดอันไหนเหรอ
มาโชว์หน่อย
เดี๋ยวนะ มันต้องซ่อนไว้ก่อน แทนแทนเปิดใบนี้คือจวนได้มา มันอยู่ใน ไม้เสียบผ้าป่า ผู้ดูแลบอกว่าให้เน้นตัวที่มีวงกลมนะคะ ตัวที่มีวงกลม
โอ้ทำไมวงกลมเยอะจังอ่ะ
ก็นั่นสิมีเท่าไหร่ก็กลับให้หมด
<laughs> โอเค
อันนี้คือจวนได้มานะ
อ่า
ส่วนอันนี้คือพี่โอได้มา พี่โอได้มานี่บอกว่า <laughs> ทำนี่บอกว่าให้เน้นล่างนะคะเน้นล่างบอกมาด้วยว่าให้เน้นล่าง
อ่า โอเค
เราก็จะไปหาลอตเตอรี่นะคะให้ได้ตัวนี้นะคะเป๊ะ3 ตัวตรง ไปหาเลยค่ะ
อ่ะลองไปหาดู
เขาเอาหมดหรือยังอ่ะเพราะทุกคนออกมาได้ตัวเดียวกันหมดเลยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไป
ก็ลองทำ
ไม่จนจะเอาเลข CMC จนได้19
โอเค ก็ลองหาดู
นี่ไงพูดถึงก็ได้ 4 9 9 9 เอาตัวนี้นะ
ก็แล้วแต่จัดเอา
อันนี้คือได้มาจาก เซียมซีของเราเองค่ะ ได้6 ล้านจะกลับมาอีกนะ เดี๋ยวเราได้6 ล้านแล้วเราจะกลับมานะคะเราจะมาเหมาแผงนี้ค่ะ ไปค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
แบงค์มั่ง
เอาละครับพี่น้องได้ตัวดีมาก็ไปหาลอตเตอรี่ครับพี่น้องบัดนี้ครับเอาท่านใดที่เบิ่งคลิปแล้ว
นี่ไงมันหายไป
ได้โชคในวันที่ 16 นะครับพี่น้อง
ลองดูลองดู
ไม่ใช่มันหายไป
ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเลยนะครับเด้อ นะครับ
อันนี้เลขสวยนะคะ
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ลุงโอ๋พาทัวร์ให้แน่เด้อครับเด้อลุงโอ๋พาทัวร์ครับพี่น้อง เอามื้อนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ใกล้เคียงได้ไหมอ่ะ เพิ่มแต้มหนึ่ง
เดี๋ยวไปดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาถ้ามันไม่มี ถ้ามันมีตัวตรงก็ลองดูก่อน
อันนี้ก็เลยไปแล้วค่ะ เลือกได้นะคะลูกค้า
นะอย่ามองนานมองทีเดียวก็รู้เรื่องแล้ว
โอ้ อัน
เอาตัวตรงก่อนค่อยมาเลือกตัวใกล้เคียง
นี้มันหายไปแต้มหนึ่ง เนี่ย ตาลายไง
เขาเรียกว่าประจักษ์เงินประจักษ์ทอง
เลขอะไรตัวเอง